สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ พบกันทุกวันค่ะทางช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะสำหรับวันนี้หัวข้อของเราก็คือ หัวเราะค่ะ โอเค เรามาอ่านกันก่อนนะคะ จากหนังสือเล่มนี้นะคะ 100 เคล็ดลับยกระดับความสุขค่ะ แน่นอนขวัญว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ใช่ไหมว่าเราควรหัวเราะมากกว่าทำหน้าบูดหน้าบึ้งหรือว่าอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมคะ โอเค มาอ่านกันค่ะ จงอย่าใช้เวลาของคุณไปกับการประเมินค่าเรื่องตลกขบขันที่จะถามตัวเองว่าเรื่องนี้มันน่าขำจริงแล้วหรอ หรือคำถามที่ว่าคนอื่นๆจะคิดว่าเรื่องนี้ตลกหรือเปล่านะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องทำนะคะก็เพียงแค่การตอบสนองกับเรื่องตลกนั้นๆแล้วก็มีความสุขไปกับมันก็เท่านั้นเองนะคะ มีกลุ่มคนในสหรัฐอเมริกานะคะที่ เรียกชื่อว่าเป็นสมาคมสำหรับการบำบัดโรคและอารมณ์ขันของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือมีชื่อชมรมนี้จริงๆนะคะ เขาเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ถูกหลงลืมไปในการดำเนินชีวิตประจำวันของคนเราก็คือการหัวเราะที่ถูกต้องค่ะ การหัวเราะที่ถูกต้องเป็นยังไงนะคะ ข้อความดังกล่าวนั้นกระจายไปในวงของผู้ให้คำปรึกษาทางธุรกิจ และพวกเขาค้นพบว่าเสียงหัวเราะแม้เพียงเล็กน้อยนั้นสามารถสร้างพนักงานที่ดีขึ้นได้ค่ะ บรรดาธุรกิจต่างๆทั่วประเทศก็เลยจัดให้มีวันแต่งกายเลียนแบบเอลวิสนะคะ เอลวิส เพรสลีย์นะคะ กลุ่มตัวตลกที่เดินไปทั่วหอประชุมเพื่อเรียกเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็การแข่งขันที่ไร้สาระอย่างเช่นการแข่งขันหาคนที่สามารถโยนเครื่องบินกระดาษไปได้ไกลที่สุดนะคะ นี่คือวิธีที่เขาเอาไปใช้นะคะ ก็คือบรรดาธุรกิจเนี่ย เมื่อเขารู้เคล็ดลับแล้วใช่ไหมว่าอารมณ์ขันหรือเสียงหัวเราะเนี่ยค่ะ สามารถสร้างพนักงานที่ดีขึ้น เขาก็ไปใช้นะคะ โอเค เพราะเหตุใดหรอพวกเขาถึงทำเช่นนั้นนะคะ พวกเขาทำเช่นนี้ก็เพราะว่าการทำให้เราออกจากกิจวัตรประจำวันที่ซ้ำซาก สามารถช่วยเพิ่มความสามารถในการสร้างสรรค์ของเราได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยเพิ่มผลิตภาพเนาะหรือว่าคล้ายๆกับ productivity นะคะ และก็สร้างความพึงพอใจในการทำงานของเราได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้นะคะที่ชื่อว่ากลุ่มสมาคมสำหรับการบำบัดโรคและอารมณ์ขัน จึงได้กล่าวว่าไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ในที่ทำงานหรืออยู่ที่บ้านนะคะ ความสุขนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องของการหัวเราะอยู่เสมอค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านผลการวิจัยเล็กๆช่วงท้ายนะคะ ว่ามันจะ support หัวข้อนี้ได้ยังไงค่ะ จากการศึกษาวิจัยที่กระทำกับคนที่อยู่ในวัยที่บรรลุนิติภาวะแล้วนับร้อยรายนะคะ ก็คือคนที่อายุ 20 อัพใช่ไหม การศึกษานี้พบว่าความสุขนั้นเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอารมณ์ขันแน่นอนขวัญว่าผลการศึกษานี้ไม่น่าแบบเป็นที่แปลกใจอะน่าจะใช่อยู่แล้วค่ะ ความสุขนั้นเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอารมณ์ขันนะคะ ความสามารถในการหัวเราะให้กับชีวิตเนาะหรือการหัวเราะให้กับเรื่องตลกขบขันดีๆสักเรื่องนั้นนะคะ เป็นเสมือนจุดกำเนิดของความพึงพอใจ เอาใหม่นะ ความสามารถในการหัวเราะให้กับชีวิต หรือการหัวเราะให้กับเรื่องตลกขบขันดีๆสักหนึ่งเรื่อง เป็นเสมือนจุดกำเนิดของความพึงพอใจในชีวิตค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คนที่เพลิดเพลินไปกับเรื่องตลกขบขันที่ไม่มีสาระนั้นนะคะ มักจะรู้สึกมีความสุขมากกว่าคนทั่วไปถึง 1 ใน 3 เลยทีเดียวนะคะ ทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นทั้งงานวิจัยทั้ง common sense หรือทั้งความรู้สึกของเรามัน support ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงจะไม่หัวเราะถูกไหมคะทุกคน จริงๆ เรื่องนี้มีตัวอย่างอะไรใช่ไหมคะ จริงๆทุกคนเคยเห็นสเกลอารมณ์ไหมคะ สเกลอารมณ์ เดี๋ยวขวัญโชว์ให้ดูนะคะ สักครู่นะคะ โอเค ขวัญไปหามาให้นะคะ จริงๆพบหาได้ทั่วไปเลยนะคะ ทุกคน search คำว่าสเกลอารมณ์นะคะ ก็คือรูปนี้นั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สามารถ search คำว่าสเกลอารมณ์ก็ได้ หรือสามารถ search คำว่า The Hawkins Scale ก็ได้ค่ะ Hawkins ก็คือเป็นชื่อของคนที่เขาคิดโมเดลนี้นะคะ Hawkins ค่ะ The Hawkins Scale นะคะ ซึ่งสเกลอารมณ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเราทั้งแบบทุกระดับเลย ตั้งแต่ บนลงล่างหรือจะเรียกว่าล่างขึ้นบนก็ได้ มันเกี่ยวกับเรื่องจักระด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนที่เราบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของพลังงานใช่ไหมคะ เมื่อเรามีอารมณ์ความรู้สึกในด้านลบเนี่ย พลังของงานของเราก็จะต่ำแล้วเราก็จะไม่สามารถดึงดูดอะไรได้ แต่ถ้าเราแบบมีอารมณ์ที่อยู่ในระดับแบบกลางค่อนไปทางบวก เราก็จะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆได้ทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วก็อารมณ์สูงสุดเนี่ย ดึงดูดได้เกือบทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นเรื่องของการตื่นรู้ด้วยนะคะ ที่ขวัญยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ สเกลอารมณ์ขั้นต่ำๆใช่ไหม ต่ำๆสุดก็คือเป็นพวกแบบ shame นะคะ หรือความละอายใจนะคะ มีความ guilt นะคะ ก็คือความ รู้สึกผิดนะคะ angry นะคะ ความโกรธ anger เนาะ anger ความโกรธอะไรเงี้ย fear ความกลัวประมาณนี้ค่ะทุกคน ทุกคนไปลองไล่หาอ่านได้เนาะ ถ้าเปรียบเป็นสีเนี่ย ทุกคนจำง่ายๆนะคะ สีของรุ้งกินน้ำ7สีนะคะ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง โดยที่ม่วงคือสเกลบนสุด แล้วก็แดงคือสเกลล่างสุดนะคะ ก็ถ้ากลางๆนะคะ มันก็จะมีอารมณ์ที่เรียกว่าneutrality หรือว่าความเป็นกลางนะคะ พอมากกว่าความเป็นกลางหน่อยก็จะเป็นพวกแบบ willingness เนาะความเต็มใจนะคะ ต่อไป acceptance นะคะ การยอมรับนะคะ ต่อไป reason เหตุผลนะคะเริ่มไปถึงระดับม่วงแล้วนะ ก็คือ love นะคะ ความรัก แล้วก็อันนี้เลยทุกคน joy joy ก็คืออารมณ์แบบสนุกสนาน อารมณ์มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขึ้นไปจาก joy ก็คือ peace นะคะ ความสันติสุขหรือสันติภาพ แล้วก็ enlightenment นะคะ การตื่นรู้ จะเห็นว่า 3 ลำดับบนทุกคนจำดีๆนะ 3 ลำดับบนนะคะ ขวัญเรียงลำดับเป็น top 3 2 1 แล้วกันเนาะ3 2 1 เมื่อ 1 เนี่ย พูดถึงสเกลอารมณ์ขั้นสูงสุดนะคะ top 3 อันดับที่ 3 นะคะ ก็คือ joy ค่ะทุกคน ความสนุกสนาน อารมณ์มีความสุขนะคะ top number 2 นะคะ ก็คือ peace ค่ะทุกคน P E A C E นะคะ ความสันติสุขหรือสันติภาพ แล้วก็อันดับหนึ่งเลยค่ะ number one นะคะ ก็คือ enlightenment หรือว่าการตื่นรู้นะ ทีนี้ทุกคนขวัญเล่าเรื่องนี้ทำไมใช่ไหมเนี่ยจะให้เห็นถึงความสำคัญของความอารมณ์ขันนะคะ คือเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้ ไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ถ้าเราเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของพลังงานใช่ไหมคะ อารมณ์ ความคิดความรู้สึก ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ของเรา อารมณ์เราที่เป็นลบมันก็ไม่ดึงดูดอะไรบวกใช่ไหมอารมณ์ที่เป็นบวกถึงจะดึงดูด สิ่งที่เป็นบวกหรือความปรารถนาของเรามาให้เรา ทีนี้ขวัญกำลังพูดถึงอารมณ์ที่เป็นบวกนะคะ บางทีเนี่ย ส่วนตัวขวัญเนาะขวัญคิดว่าอารมณ์ที่ทำได้ง่ายที่สุดในบรรดาคลื่นข้างบนเลยนะ ที่เป็นสีม่วงๆนะคะ คือ joy ทุกคนง่ายสุดเลย แล้วเท่าที่ขวัญได้เรียนมาเนาะเนื่องจากว่าขวัญก็เรียนคอร์สเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเลยอย่างนี้มาเยอะมากนะคะ ครูบาอาจารย์หรือโค้ชครูหลายท่านก็พูดว่าอารมณ์ joy เนี่ยเป็นอารมณ์ที่ทำได้ง่ายที่สุดนะคะ แต่บางคนอาจจะ เรียกว่าอะไรมีอย่างอื่นเนาะอย่างเช่นน่ะที่ขวัญจะเล่าให้ฟังนะคะ อ่านให้ฟังอีกนิดนึงเนาะอารมณ์เหล่านี้คือเป็นบวกหมดเลยนะคะทุกคนมี willingness การยอมรับ acceptance เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ willingness ความเต็มใจ acceptance การยอมรับ reason เหตุผล love ความรัก joy ความสนุกสนาน นะคะ peace ความสันติสุขนะคะ แล้วก็ enlightenment การตื่นรู้เนาะ บางคนอาจจะเป็น love ใช่ไหมคะ เพราะว่าแบบเป็นคนที่รักผู้อื่นอยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนก็อาจจะเป็นอะไร reason เป็นคนมีเหตุผลอยู่แล้ว แต่ขวัญว่าอารมณ์ที่มัน relate กับทุกคนทั้งโลกเลยนะ ก็คือ joy นะคะ เอาง่ายๆเลยถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกนะคะ คุณเปิดตลกดูนะคะ ดูรายการตลกนะคะ หรือว่าดูคลิปแบบหมาแมวก็ได้ทุกคนที่แบบ คลิปหมาแมวตลกตลกอะไรเงี้ย search ได้เลยเจอได้นะคะขวัญว่าอารมณ์ joy อะมัน relate ได้ง่ายกว่าอารมณ์ love อีกนะถูกไหมเพราะว่าความรักอะเรายังมีแบบรักคนนั้นไม่ชอบคนนี้ใช่ไหมแต่ว่าอารมณ์ตลกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักมากคือมนุษย์เรามี sense of humor อยู่แล้วอะคือเราพร้อมที่จะแบบหัวเราะหรือยิ้มอยู่แล้วนะขวัญเชื่อแบบนั้นนะคะโอเค เพราะฉะนั้นนะคะ นี่เป็นเหตุผล support ส่วนตัวของขวัญนะคะว่าทำไมเราถึงต้องหัวเราะแล้วก็ควรหัวเราะด้วยนะคะทุกคนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะถ้าทุกคนเห็นด้วยกับขวัญนะคะอย่าลืมนำไปใช้นะคะอย่าลืมหัวเราะให้เยอะๆไม่ว่ากับเรื่องอะไรนะคะหัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเองก็ได้หรือว่า ดูคลิปตลกๆแล้วหัวเราะก็ได้หรือว่าแบบ ชวนคุยอะไรที่มันแบบสนุกสนานแล้วก็หัวเราะกันกับเพื่อนกับครอบครัวก็ได้ค่ะแค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ พบกันในวันถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ